ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาที่โรงพยาบาลกรุงเทพกันนะครับมาดูกิจกรรมซึ่ง ทางสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตนะครับร่วมกับชมรมออกกำลังกายจังหวัดภูเก็ตชมรมผู้สูงอายุนะครับชมรมแอโรบิกแดนซ์นะครับและทุกชมรมในจังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งมาร่วมแลกเปลี่ยนกันกิจกรรมการออกกำลังกายนะครับทุกชมรมในจังหวัดภูเก็ตนะครับเป็นสิ่งที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า กิจกรรมในครั้งนี้นะครับทุกคนเนี่ยมีความสุขนะครับในการออกกำลังกายกันนะครับตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เชิญครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตสนับสนุนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เครือข่ายออกกำลังกายเพื่อสุขภาพจังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2554 เวลา 15 นาฬิกาที่ห้องประชุมโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตนายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้เป็นประธานปิดการประชุมสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เครือข่ายออกกำลังกายเพื่อสุขภาพจังหวัดภูเก็ตโดยมีชมรมเข้าร่วมกิจกรรม 19 ชมรมรวมจำนวน 310 คนซึ่งครอบคลุมทั่วทุกตำบลของจังหวัดภูเก็ตการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้เครือข่ายออกกำลังกายเพื่อสุขภาพจังหวัดภูเก็ตในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากโครงการภูเก็ต1ตำบล1แอโรบิกและโครงการภูเก็ตรวมใจโดยการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตศูนย์ประสานงานชมรมผู้สูงอายุจังหวัดภูเก็ตและทุกภาคีเครือข่ายชมรมได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมการออกกำลังกายหลากหลายรูปแบบโดยมีแกนนำออกกำลังกายเพื่อสุขภาพครอบคลุมทุกตำบลทั้งนี้เพื่อให้ทุกชมรมได้แสดงความสามารถได้ถ่ายทอดสิ่งดีๆพร้อมทางแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันอันจะนำไปสู่การดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่องเพื่อสุขภาพที่ดีของประชาชนทุกคนโดยบรรลุเป้าหมายทุกคนแข็งแรงครอบครัวแข็งแรงชุมชนแข็งแรงภูเก็ตแข็งแรงและประเทศไทยแข็งแรง
จุดเด่นของไทเก๊กคือสมาธิและจิตอะฮะนะฮะเพื่อที่ว่าการฝึกจิตจากคนที่ว่าจิตใจแข็งกร้าวหรือว่าความอ่อนน้อมไม่มีหรือว่าไงนะฮะทำเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยทั้งด้านจิตใจและก็ด้านร่างกายนะฮะ
โชว์พัดเลย
แม่จ๋าหนูทนไม่ไหว ตุ๊กแกตัวใหญ่ มันร้องนกหูหนูนอนผวา ลืมตาดูเห็นมันจ้องเป็นเกรงคอชู ตุ๊กแก มันคู่และตับแกตับแก อยากจะหาใครมาดูแล อยู่คนเดียวมันเสียวดวงแด แม่จ้าแม่ช่วยให้ทีร่างสูงลำและกล้ามเนื้อแน่นๆมาดแม่นแม่และหน้าตาดี เมื่อคืนวานเคยฝันว่าแอบถูกจูบตัวเย็นวูบโดนจูบมันจักกะจี ดังกลองเพลใจเต้นตึกตักทีที ตุ๊กแกตัวดีมันร้องจนตกกระใจ พอ ตื่นฝันลืมตายิ่งพาเสียดาย จะทำไงหนอได้ต่อความฝันให้เขาคนนั้นนั้นมาเริ่มใหม่ แม่จ๋าหนูมาอ้อนวอนทุกคืนยามนอนสะดุ้งหวันไหวตุ๊กแกมันร้องก้องครั้งใดหัวใจสั่นวิวสยิวกายเหมือนคนเป็นไข้จนขนลุกคนพองขมอุราหลับตาไม่มอง อยากมีแฟนโอบแขนประคองแอบปกป้องแนบกายไออุ่น แม้นได้แต่งและหนูจะไปอ้อนกราบเท้าขอพรกับหลวงพ่อคุณ
อย่าดูที่มือ ดูที่ข้างหน้า เหมือนเราดูในจอโทรทัศน์ แล้วค่อยๆยกมือทั้งสองด้านที่ไม่ประกบกันใกล้ชิดที่สุดค่อยๆยกขึ้น ค่อยๆยกขึ้นดูเอาเอง อยู่ข้างหน้าของท่าน เอาตานั่นแหละเป็นอาจารย์ จะมาถึงระหว่างคิ้วมีดอกบัวคือว่ามีกระแสแม่เหล็กอยู่ที่นั่น ค่อยๆยกขึ้นไป เพ่งดูข้างหน้า ถ้าดูที่ตาของอาจารย์มันจะไม่กระพริบเป็นสมาธิ และกระแสที่เคลื่อนขึ้นนั้นเขาเรียกว่า กระแสจิตเหมือนกับกระแสไฟฟ้า มีอยู่ในตัวเราทุกคน แต่กระแสอ่อนหรือกระแสแรงแล้วแต่สุขภาพทางด้านร่างกายและจิตใจ ถ้าพวกคุณมีอายุสุขภาพสมบูรณ์ความต้านทาน จะไม่ล้มเจ็บป่วยถ้าร่างกายต้านทานได้ แต่ถ้าจิตใจไม่แข็งแรงจะเป็นโรคประสาทจิตใจวุ่นวายเพราะความต้านทานไม่มี มันก็อยู่ที่ลมนั้นเหมือนกัน
และองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับที่ได้โครงการ ดีๆร่วมกัน เป็นความสำเร็จของชมรมผู้สูงอายุ ชมรมออกกำลังกายทั่วจังหวัดภูเก็ตนะครับชมรมแอโรบิก ทุกชมรมนะครับได้ร่วมกันทำงานเป็นตัวอย่างของประเทศไทย ในการสร้าง การออกกำลังกายที่ สมบูรณ์นะครับและก็มีส่วนร่วมและก็สามารถแลกเปลี่ยน สิ่งดีต่อกันได้นะครับผมคิดว่าครั้งนี้ถึงแม้เป็นครั้งแรกนะครับแต่ว่าไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแน่นอน เราเมื่อกี้คุยคุณเปียกแล้วว่าสมาชิกชมรมนะครับบอกให้จัดกันบ่อยๆนะครับยินดีรับเป็นนโยบายนะครับ ยังไงสาธารณสุขนะครับต้องรบกวนหน่อยนะครับว่าเราต้องเหนื่อยมากขึ้นในปีที่จะถึงนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกฝ่ายที่มีส่วนร่วมขอบคุณท่านสสทั้งสองท่านนะครับท่านคุณอัญชลีแล้วก็คุณเรวัตนะครับที่ให้ของขวัญมาร่วมขอบคุณโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตนะครับที่ใช้สถานที่เอื้อเฟื้อนะครับทุกฝ่ายที่ร่วมมือในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นบุญอย่างมหาศาลนะครับที่พวกเราได้มีโอกาสทำงานร่วมกันเมื่อกี้พระคุณเจ้านะครับ อาจารย์เนี่ยพระอาจารย์มาจากฝรั่งเศสมาร่วมในงานวันเกิดของหลวงปู่สุภาครบ116 ปี นะครับเพราะว่าคนที่อายุ116 ปีถือว่าเป็นผู้มีบุญมหาศาลผมก็อยากจะเอาสิ่งดีๆเป็นมงคลมาให้กับพี่น้องผู้สูงอายุนะครับที่มาร่วมกันในวันนี้ เป็นไงครับท่านผู้ชมครับสนุกสนานไหมครับ ท่านอยู่ทางบ้านนะครับอย่าลืมนะครับออกกำลังกายทุกเช้านะครับทุกเย็นนะครับก่อนไปทำงานหรือว่ากลับมาจากทำงานนะครับแล้วชีวิตจะมีความสุขมากๆนะครับร่างกายก็จะแข็งแรงนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณมากครับ